สวัสดีครับ พระที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันในวันนี้ ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ กรุใหม่ บางขุนพรหมนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรง ของพิมพ์เจดีย์ก็ เป็นที่รู้กันว่า ตั้งแต่ฐานล่างไปจรดพระเกศข้างบนจะเป็นรูปร่างสามเหลี่ยมนะครับ จะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรไม่มีเส้นชายจีวร พระองค์นี้การเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพ ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะไม่ว่าเป็น พื้นผิว ตรงพื้นคูหาเป็นลักษณะของผิวหางกระเบน มีปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้นๆนะครับ ฐานต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเส้นของแขนก็เช่นเดียวกัน ส่วนเส้นซุ้มจะมองเห็น การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมากที่สุดนะครับ ตามขอบตามมุม ก็มีปูนงอกขึ้นมา เป็นพระที่ มีเอกลักษณ์ของ พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีเว้ามีโค้งเล็กน้อยนะครับ ตามขอบด้านบนก็มีปูนงอกขึ้นมาหนา ตาวัดเป็นสีน้ำเงินฟ้านะครับ ก็ปั๊มได้เรียบร้อย เส้นสายเล็กละเอียดแสดงว่าขณะปั๊ม พระมีความแห้ง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของด้านหลังเราก็เห็น จากรูปภาพก็คือจะมีรูพุนนะครับ มีลักษณะของปูนงอกแล้วก็มีลักษณะของขี้กุที่ลงไปเกาะจับติดนะครับ มาดูด้านข้างกันครับ ตรงขอบนะฮะก็มีรอยปีรอยแยก มีขี้กุรอยฝังติด ด้านใน องค์พระ ก็ งดงามนะฮะ มีเส้นสายต่างๆที่สมบูรณ์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เรามาดูองค์พระที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันนะครับ ภาพนี้เป็นภาพ ใบหน้า จะสังเกตเห็นว่า ผิวพรรณนะฮะมีสูงมีต่ำ ซึ่งเกิดจากการงอกของปูนและการเซตตัวนะฮะ มีรอยแตกตามธรรมชาติ พระเกศยาวขึ้นไปถึงซุ้มนะฮะ แต่เส้นซุ้มมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างมาก มองเห็นไม่ชัดเจนนะครับ หน้าอกก็เช่นเดียวกันนะฮะ เนื้อก็เป็นตะปุ่มตะปำมีความสูงความต่ำ ซอกแขนก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะฮะ ตรงแขนก็เป็นธรรมชาตินะฮะ พื้นผิวก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกัน สภาพของแขนซ้ายขององค์พระ ก็มีลักษณะของ น้ำมันตังอิ่ว ที่อยู่ในองค์พระผุดขึ้นมานะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะฮะ เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร ภาพนี้ก็เป็นหัวเข่าขวานะฮะ ผิวพรรณที่เราเห็นก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็น ฐานนะฮะ ใต้ฐานก็มีกุลงไปเกาะจับติด เนื้อในจริงๆก็เป็นสีขาวนะฮะ อันนี้เราเห็นสีแดงๆคล้ายๆกับดินกำแพง ที่อยู่ใน ผิวพระนะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ ก็ แสดงว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นพระสมเด็จ พระระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหมนะครับ ภาพนี้ก็เป็นลักษณะของฐานนะฮะ อันนี้ก็เป็นสีของดินกำแพง สีของมวลสาร ตรงนี้เป็นบริเวณขี้กุนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยแตกตามธรรมชาติ ฐานล่างสุดนะฮะก็ มีความ งดงามตามธรรมชาติของพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ภาพนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงพื้นผิว ที่มีลักษณะเป็นผิวหางกระเบน ฝั่งนี้เป็นขี้กรุนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านขวานะฮะ พื้นคูหา มีปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้นนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีรอยแตกนะฮะ เม็ดนี้อาจจะเป็นก้อนมวลสารนะครับ ภาพนี้เป็น เส้นซุ้มด้านบนขวานะครับ ด้านนอกก็มีรอยแตกมีกุลงไปเกาะจับติด ด้านในก็เช่นเดียวกันนะครับ ภาพนี้เป็นด้านหลังนะฮะ น้ำหมึกจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ พื้นผิวส่วนบน ก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีการงอกของปูนนะครับ สีของน้ำหมึกค่อนข้างจะเจือจางลงเพราะว่า มีปูนงอกขึ้นมาทับ เนื้อในขององค์พระจะเป็นสีขาวนะฮะ ปลายเจดีย์ก็ยาวไปแทบจะหลด เส้นข้างบนนะครับ อันนี้เป็นผิวพรรณที่มีความสูงความต่ำ เป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมา สังเกตและพิจารณา เพื่อเป็นการตัดสินใจ ว่าพระองค์ไหนที่เราถือไว้จะแท้หรือไม่แท้นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกำลังขยายสูง ไปด้วยกันเลยนะครับเริ่มจากใบหน้านะฮะ ถัดลงมาก็เป็นลำคอ แล้วก็เป็น หน้าอกนะครับ พระองค์นี้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ บริเวณซอกแขนก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ บริเวณหน้าท้องก็มีการงอกของปูน เป็นตะปุ่มตะป่ำสูงสูงต่ำต่ำนะครับ วงแขนก็เช่นเดียวกันนะฮะมีความเป็นธรรมชาติสูง หัวเข่าขวานะฮะ หัวเข่าซ้าย การนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ ภาพนี้เป็นฐานบัวนะครับ ถัดลงมาก็เป็นฐานสิงห์นะครับ ค่อนข้างจะมองลำบากนะฮะ ก็ต้องอาศัยความ พิจารณา ความชำนาญ ที่จะสังเกตดูนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ มีมวลสารเยอะนะครับ เป็นพระสมเด็จที่ สร้างที่วัดระฆัง และถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหมนะครับ ซึ่ง บรรดา วงการพระเขาเรียกว่าเป็นพระสองคลองนะครับ ปัจจุบันพระสมเด็จ กรุใหม่บางขุนพรหมนะฮะเป็นพระสมเด็จที่ ได้รับ ความนิยมเพราะว่ามีตาวัดปั๊มอยู่ด้านหลังนะครับ บ่งบอกถึงมีที่มาที่ไป ใครเจอ แล้วก็ถ้ามีสภาพ ของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แบบพระ ที่ผมนำมาชมนี้ก็ต้องรีบเก็บนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะฮะแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ บริเวณ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหลังกันนะครับ บริเวณตามขอบตามมุมก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ เนื้อบริเวณนี้ก็มีลักษณะเป็นผิวหางกระเบนนะครับ มีความสูงความต่ำ น้ำหมึกเป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนไหนที่ถูกปูน งอกขึ้นมาทับก็จะ สีเจือจางลงนะฮะ ส่วนไหนที่ปั๊มทับขี้กรุ สีก็จะเข้มนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของธรรมชาติ ของพระที่มี ขี้กรุเกาะติดนะครับ ตามรอยแตกตามรูต่างๆก็มีขี้กรุลงไปฝังติด ถ้าพระองค์ไหนผิวพรรณเรียบตึง ไม่มีสูงไม่มีต่ำ ไม่มีปูนงอกไม่มียับไม่มีย่น ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ การปั๊มตาวัดของพระองค์นี้ค่อนข้างจะ ปราณีตนะครับ ก็แสดงว่า มีคนปั๊มหลายคนนะฮะ บางคนก็ไม่ค่อยปราณีตไม่ค่อยละเอียด บางคนก็มีความละเอียดรอบคอบนะครับ ประเดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ลงไปแล้วนะฮะ ถ้าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะ เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระนะครับ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นมา แต่ถ้าเป็นพระใหม่ พระเรซิน พระปูนปลาสเตอร์ น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะกระจายหายไป ไม่เกาะบนองค์พระนะครับ ตำแหน่งนี้ก็เป็นลักษณะของ พื้นผิวที่มีปูนงอกขึ้นมาเป็นผิวหางกระเบนนะครับ จุดแบบนี้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาดูนะฮะ มาวิเคราะห์ดูว่าพระสมเด็จ องค์ที่เราถือนั้นจะใช่หรือไม่ใช่นะครับ ก็สรุปว่าน้ำยาก็โอเคนะฮะ กระจายออกไปบ้างเพราะว่าพื้นมีขี้ฝุ่นนะครับ มันก็เป็นลักษณะแบบนี้ เรามาลอง หยดน้ำยาอีกมุมดูนะฮะ ดูว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นมวลสารนะฮะเป็นดินแดง ฝั่งนี้ ไม่มีขี้ฝุ่นนะฮะ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมแล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมา ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับ สำหรับตำราโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้นนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายรูป แล้วก็เช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดู การงอกของปูน มาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ปูนฝั่งนี้จะงอกเป็นเส้นนะครับ อันนี้เกิดจากพระหลายพิมพ์หลายองค์นะครับ แล้วก็ไม่น่าจะเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ เป็นการเกิดจากการงอกของปูนตามธรรมชาติ ที่กุก็มีหลายแบบ หลายอย่างที่ลงไปเกาะติดนะครับ รอยแตกก็มีที่กุลงไปฝังติดแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับนะครับ เนื้อฝั่งนี้ การงอกของปูนจะแตกต่างกว่า ฝั่งขวานะฮะ จะงอกเป็น ผิวหางกระเบน ตรงนี้เป็นลักษณะของเส้นซุ้มนะครับ อันนี้เป็น ที่กรุนะฮะ น่าจะเกิดจาก น้ำมันตังอิ้วที่อยู่ในองค์พระ ผุดขึ้นมานะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับ เป็นพระสมเด็จพระระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหม เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ตามคติความเชื่อโบราณ ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามนะฮะ มีธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมชัดเจน มีความเข้มขลังนะฮะเพราะว่าถูกปลุกเสก2ครั้ง จากวัดระฆังครั้งหนึ่งแล้วก็จากบางขุนพรหมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ